อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะคะ วันนี้เรามาเข้าวัดทำบุญนะคะ ทั้งหมด นั่งตัวตรง
มีแต่ประถมมัธยมไม่ผ่านสักคนนอกจาก
ดูแถวซ้ายขวาอนุบาลอย่าเพิ่งเล่น อย่าเล่นกันอย่าเล่นกันไม่เอา
นางสาวเลย
รายชื่อผู้ผ่านการสอบ
สง่า
ธรรมศึกษาชั้นเอกปีการศึกษา 2566 จำนวน 3 คนนะคะ
ไม่ใช่ไง
ลำดับที่ 1 เด็กหญิงกนิกาวงศ์อุทา มาด้านหน้าเลยค่ะ
ไม่ต้องนั่งนะยืนไหว้แล้วก็รับเลย
ยืนไหว้รับเลยลูก
ยืนไหว้จับสองมือ
2 เด็กชายชุติพลอโรคา 3 เด็กหญิงปิ่นมนัสใจธรรม
ไม่ต้องแบ่งนะ
ลำดับต่อไปเป็น ผู้เข้าสอบที่ผ่านการสอบธรรมศึกษาชั้นโทระดับประถมศึกษาปีการศึกษา 2566 จำนวน
ว่าเขียนไว้อยู่
2 คนนะคะ 1 เด็กหญิงกุลพัฒน์อัตตภุ
นั่นนี่จัดการ
และ 2 เด็กชาย
ยืนแล้วลูกยืนรับเลย
ยืน
ธีรยุทธโตมาชา
ไหว้
โอเค
ไหว้ก่อนแล้วรับสองมือไหว้ก่อน
ลำดับต่อไป
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
เป็นผู้ผ่านการสอบธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถม ปีการศึกษา 2566 จำนวน 4 คน
เอาไปนี้ผ่านน้อยยัง
4 คนนะคะเด็กชาย
นะ
ผ่านน้อยยัง
ณัฐเศรษฐ์แปะกลาง
ปีนี้น้อย ตอนปีที่แล้วร้อยกว่า
แปะ
ได้ติวด้วย
ต้องวิ่งต้องวิ่งไม่ต้องนั่งด้วย
ไหว้ไหว้ไหว้
ยืนเลย
ยืนไหว้
ยืนไหว้
ยืนเลย
ก่อน
จุ่มเท้าจุ่มเท้าเลย
โอเค
เด็กหญิงขวัญกมลเพชรขาว
ไหว้ด้วย
โอเค
เด็กหญิงณพัชชาธรรมบุตร
มาถึงไหว้ก่อนนะลูกไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนค่อยรับ
ไหว้ก่อนก็รับ
รับสองมือสองมือ
และเด็กหญิงพิมพิราทิพย์นนท์ค่ะ
โอ้ยก็รีบเลย
ไหว้ก่อนแล้วก็รับ
ไหว้ก่อนค่อยรับ
จับสองมือ
ช้า
ไม่ได้ไปติวให้
นักเรียนร่วมยินดีกับเพื่อนนะคะด้วยการสาธุนะคะสาธุ1 2 3
ผู้ช่วยรถน้ำมนต์ให้กลับมาเดินหรือว่าใช้เด็กเข้ามา
เดินดีกว่า
ออกมา ใช่เหรอ ไม่รู้นะจ๊ะ
อยากได้น้ำมนต์เงีย
นะครับเราให้มาจากที่ สาธุสาธุ ให้พระอาจารย์ตีหัว อ๋อ เฮ้ ทีเด้อคืนนี้ต้องไปเข้าฝันเลยเด้อ ไม่ว่า ที่จะบอกยาย อยากเจออยากกลับมา บัวก็ไม่มี
ไม่อยากกลับใช่ไหม
อาจารย์ตีให้คนสวดหน่อยวะ
ฮะ
ตีให้คนสวดหน่อย
ไหน
ตีหัวคน
สะธุสะสะธุสะ
สาธุ
อันนี้เป็นของโรงเรียนหรือเป็นของไหนผ่านโรงเรียนหรือเป็นผ่านวัด
ทางโรงเรียนหรือผ่านวัด
ผ่านแอดครับ
ทางโรงเรียนครับ
ผ่านโรงเรียนเนาะ
มานี่
ไหว้พระพร้อมกันเลย
อ้าวเยี่ยมไหว้พระ คือเลยพร้อมกัน
นะโม
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ครับ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
เอาไปใส่ซองเลย เอาไปใส่ซองอ่ะ